แล้วคองเป็นเฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชี้ เฮียอะไรเนี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่แม่งเจอผีมวยว่ะ ผีมวยผีมวยมันจะต่อยผมแล้วผีมวยมันจะต่อยผมแล้วผีมวย โอ้โหแล้วจะสู้ยังไงวะ มันเป็น มันเป็น